เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้เลยนะคะสำหรับเทรนด์แต่งหน้าลุคปี สองพัน ให้คล้ายกับลีฮโยริ VogueBeautyAlert สัปดาห์นี้จะพาทุกคนมาย้อนดูลุคศิลปินหญิงในตำนานชาวเกาหลีใต้คนนี้กันค่ะ เราอาจคุ้นตาลุค Y ทู เค จากดาราฝั่งฮอลลีวูดกันนะคะ แต่ตามจริงเนี่ยมีผู้นำเทรนด์นี้ในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกเลย อย่างในเกาหลีใต้เนี่ยศิลปินที่กลายเป็นหนึ่งภาพจำของยุค
เลย
Y ทู เค ก็มีลีฮโยริคนนี้ค่ะ
เค
ซึ่งเทรนด์ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เนี่ยใช้เพลง ten Minutes ของเธอที่ปล่อยมาในปี สองพันสาม ลุคของเธอใน เอ็ม วี นี้เนี่ยคือลุค Y ทู เค ของเกาหลีก็ว่าได้ค่ะ ทั้งเมคอัพที่เน้นประกายจาก shimmer เนื้อละเอียด ไฮไลท์ที่ช่วงใต้ตาถึงโหนกแก้ม Smoky Eyes โทนสีพาสเทล ลิปสติกสีนูดที่ on top ด้วยลิปกลอส และที่ขาดไม่ได้คือทรงผมซอยประบ่าทำให้ลีฮโยริในลุคนี้เนี่ยคือลุค iconic ของยุค สองพัน ก็ว่าได้ หากใครอยากแต่งตามลุคนี้เพื่อไปถ่ายคลิปตามเทรนด์เนี่ยลองแต่งตาด้วย Palette New Take Eyeshadow Palette จาก ทรี ซี อี โดยใช้สี shimmer ลงทั่วเปลือกตาและ blend หางตาด้วยสีน้ำตาล ไฮไลท์ที่หน้าแก้มเนี่ยใช้เป็น Dream Beam Highlighter เบอร์ ศูนย์สาม Water Beam จากลากะ ปิดท้ายลิปเมคอัพด้วย ทรี ดี Hydra Lip Gloss จาก Kiko Milano แล้วอย่าลืมติดตาม Vogue Beauty Alert ในสัปดาห์หน้านะคะ